ผมตรงแล้วนี่
2
พี่เดี๋ยว
7 8
คืออะไร
กล้องอยู่ไหน กล้องอยู่ไหน
One two three four one
อุ้ย
two three กล้องอยู่ในนี้แหละเราก็อยู่นี่กันหมด
กล้องอยู่ไหนอะ
เออกล้องจะไปอยู่ไหน
ห้องนี้ก็ได้ ห้องนี้อยู่เปล่า
นี่เขาอยู่หลังกระจกนี่แหละ
อยู่นะ
อ๋อ
อยู่
อะไรอ่ะ
อันนี้คือเราก็ลุ้นไปด้วยไง
มองไม่เห็นด้วย
เร็วๆสิน้องจ๋า
สายตาสั้น
พี่ว่าเขาน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะ
โอ้กล้องอยู่นี่กล้องขยับแล้ว
ช่วยบอกเป็นหญิง
ดูอยู่ดูอยู่ ไม่ดูอยู่
ดูหนูหน่อยนะคะ
น่ารักไหมล่ะ
ไม่ยัง
เอา
ไปยังนับ1 ถึง 10ดิ
ดูอยู่
1 2 3 4
รู้ได้ไง ฮะ
เป็นนอนบ้าน
5 6 7 8
ดูอยู่ใช่ไหม
9
10
10
มายังด้วย
โอ้ย
เล่นตัวนะ
เออ
อะไรวะ
มันไม่งั้นมันก็ไม่ลุ้นดิวะโหนนิดนึงเนาะ
อะไรอะ
อะไร
ทุกแฮ่ ไม่ใช่
คนเกิดวันเดียวกับเพื่อนพี่เลย
เออ
นี่เดือนอะไรเดือนเก้า
โอ้ยแพล
มีนั่งแล้วตอนนี้
ลุ้นไหม
มันมีอะไรลุ้นขนาดนั้นเหรอ
เราจะบอกว่า
สงสัยจะดูสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเยอะนะ
เราจะบอกว่าเรานั่งก่อนได้ไหม
ดูสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเยอะไปหน่อย
เดี๋ยวนะ
เออ
อาจจะมีต้อง
โอ้ย
คนที่ยืนดูนี่คือหายใจไม่ออก
เดี๋ยวเสร็จแล้วบอกพี่นะเดี๋ยวพี่มา
ระวังอ้วนนะเพราะแพลอ้วนแล้ว อ๋อไม่ใช่
อ๋อ
ถือไว้นี้ไว้ดิ ถือไว้ถือไว้
มี55นะ
โอเค1 2 3ไป
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
อยู่ไหนเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อะไร
จะหาคำว่าเป็นหญิง Happy birthday เดี๋ยว
ดี
โอเคได้ นับ1 ถึง 10รีบแคปนะคะ แคป เอาอีก
เข็มฉีดยา เข็มฉีดยา
Happy birthday นะจ๊ะ
I don't want to close my
โอเค
I don't want to fall.
eyes. Yeah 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 yeah.
ยังไม่หมด ยังไม่หมด
เห็นไหมเนี่ย
เห็น
มีความสุขมากๆนะเธอขอให้มีความสุขทุกวันทั้งวัน happy สุดๆกับทุกอย่างที่ทำเจอแต่เรื่องดีๆคนดีๆสวยวันสวยคืนรักโบ๊ทมากเอ้ย
รักเรามาก
รักเรา มากๆคิดถึงเรามากๆนะเดี๋ยวเจอกันหัวใจรักนะจุ๊บๆ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สามชาติ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. พอแล้วมั้งเหนื่อยวะ
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. น้ำตาไหลแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ได้น้ำตาไหลซึมนะ
ยิ่
หัวเราะ
งน้ำตาไหลง่ายๆอยู่ นิดนึงนิดนึงก็น้ำตาไหลแล้ว
นะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่นะ
แต่ว่า
ปิดไฟทำไมจ๊ะ
ไปตก
อ๋อ
Happy birthday นะเบน
อีกรอบสิอีกรอบสิ
Happy birthday นะ
ปะซ้อมต่อ
เหมือนมากเลยอ่ะบอส
ชาร์จก่อนเป็น มา
ซ้อมต่อโอ๊ย
เฮ้ยเฮีย ไอ้เลวโคตรทุเรศอ่ะโอ้โห
ก็กลัวนี่หว่า
อะไรวะผู้ชายบ้านนี้ อะไรวะ
มันจิกพี่เหมือนมันจะฆ่าพี่
อะไรวะอุ้ย แค่ปิดไฟชิวๆพี่ ไป
ไอ้ริว
อย่าได้
อยากให้มีไฟ
เปิดเพลง
เปิดเพลงนี้
เปิดเพลงสิ
อยากให้มีไฟแล้วมีเค้กด้วย
อ๋อ ใคร